วันนี้ก็ไปทำธุระที่ตลาดนะคะ ก็ไปซื้อไปเจอนี่ กล้วยหอมป้ายเหลืองนะ ก็เลยเหมามาแต่ว่าไม่ได้เอามาหมดนะคะ เอามาแค่ห้าแพ็คนี่ ก็วันนั้นซื้อไปแพ็คละสิบเก้าบาทนะ วันนี้ลดก็เหลือสิบสี่บาทนะคะ เก็บไว้ทานได้สองวันนะนี่ เราก็ซื้อลิปลิปลดราคา ใครอยากได้ก็ตามไปนะโลตัสนะคะพิกัด อันนี้ก็ลูกชิ้นเด็กๆ แอปเปิลนี้นะ นี่ อันนี้ก็ได้มาในราคาดีเลยค่ะแปดสิบเจ็ดบาทยี่สิบห้าสตางค์เลยเอามาสองแพ็คแอปเปิลนี่ แอปเปิลนี่ จริงๆต้องเป็นอีกพันหนึ่งนะคะ ทานอร่อยแต่ว่าอันนั้นจะ ช่วงนี้นะคะ ช่วงนี้ก็จะประหยัดหน่อยนะ ก็เลยซื้อเป็นตัวนี้มาตัวนั้นมันจะร้อยกว่าบาทนะคะ แล้วก็มีมีโยเกิร์ตนะแล้วก็มีนม เอาไว้ใส่กาแฟดำของเรา อันนี้อันนี้ซื้อมาลองคอนเกตนะคะ ช่วงหลังๆก็กลัวคอนเกตเหมือนกันเพราะว่า ใช้ไอ้ตัวที่เป็นไอ้อะไรนะแม่ม โทโทมันแพ้นะคะ เพิ่งจะทิ้งไปนะแล้วแต่ว่าเนี้ยมันออกมาอีกแล้วเนี่ยลอง อันนี้ก็ไม่รู้ว่าจะใช้ดีไหมนะคะ ก็สองหลอดนี้ก็อยู่ที่ร้อยห้าบาทนะคะ ลดราคาจากร้อยสิบห้าบาท นี่ก็เดี๋ยวลองไม่รู้ว่าใช้ดีป่ะอันนี้ก็ซื้อเลือดเลือดวันนี้ค่อนข้างใหม่เลยค่ะ เลือดไก่ เลือดไก่ของโลตัสอะทานแล้วมันจะไม่ค่อยมีกลิ่นเหม็นคาวนะคะ ก็เลยจะชอบซื้อนะคะ มาค่ะได้เวลาของเด็กๆแล้วนี่ นี่ อ่าแล้วไงล่ะ